ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เบียร์ก็จะเอาลงผัดแล้วนะคะ นี่คือรถด่วนนะคะ ที่เบียร์ล้างแล้วก็เอาไปนึ่งมานะคะ นี่ก็จะเป็นพริกที่เบียร์ไปโขลกด้วยกันมานะคะ ส่วนใบมะกรูดเราก็ไม่ตำนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดด้วยค่ะ ตอนนี้ เราก็มาเอารถด่วน ลงกระทะได้เลยค่ะ เบียร์ก็จะมาบอกวิธีนะคะว่าทำไม เราถึงไม่เอารถด่วน มันจะแตกนิดนึงนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชม พบเจอกับช่องของกินลำWanbearCh เหมือนเดิมนะคะ วันนี้เบียร์ก็ประจำอยู่ในห้องครัวเหมือนเดิมค่ะ ทำกับข้าวนะคะท่านผู้ชม วันนี้เบียร์กับพี่วันไปเดินตลาดมานะคะ โอ้โห ไปได้เมนูเด็ดๆมาทำนะคะท่านผู้ชม นี่ เมนูเด็ดๆที่เบียร์พูดถึงก็คือรถด่วนนะคะ โอ้โห ราคาไม่เบานะคะ อันนี้ 160 บาทนะคะท่านผู้ชม เม็ดละ 80 นะคะ วันก่อนไปถามดูเม็ดละ 100 นะคะ วันนี้ลดลงมาเป็นเม็ดละ 80 บาท ได้มา 2 ขีดค่ะ เบียร์ก็จะมาทำ เมนู รถด่วนนะคะ ผัดทรงเครื่องนะคะท่านผู้ชม ส่วนผสมก็จะมีนี่ค่ะ เห็นชัดกันไหมคะ เดี๋ยวเอาหอมแดงมาไว้ข้างหลังเนาะ เพราะว่ามันเป็นสีขาวมันจะสะท้อนแสงนะคะ เบียร์ก็จะมีเป็นพริกแห้งนะคะ มีกระเทียมหอมแดงนะคะ มีข่าตะไคร้ใบมะกรูดนะคะ ท่านผู้ชม ก็มาดูวิธีกันนะคะว่า รถด่วนผัดทรงเครื่องทำกันยังไงนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่เราจะไปผัดรถด่วนผัดทรงเครื่องกันก็เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เบียร์ด้วยนะคะ ก่อนอื่นเราก็จะนำ รถด่วนนะคะ ไปล้างให้สะอาดก่อน แล้วก็นำไปนึ่งค่ะ ตามเบียร์มาเลยนะคะ ตอนนี้เบียร์ก็ได้เอารถด่วนนะคะ มานึ่งเอาไว้อยู่นะคะ ทำไมต้องมานึ่งก่อนที่เราจะไปผัดนะคะ ท่านผู้ชม คือว่ามันก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะคะ ก็รอติดตามชมนะคะ ท่านผู้ชม คราวนี้เราก็จะมาตำพริกก่อนนะคะ เอาทางไหนดี <laughs> ทางนี้นะคะ ก็ใส่พริกแห้งลงไปนะคะ เราตำพริกแห้งกับกระเทียมก่อนนะคะ ท่านผู้ชม ที่จริงถ้าบางท่านนะคะ ไม่ชอบทาน เครื่องเยอะขนาดนี้ก็ไม่ต้องใส่เยอะก็ได้นะคะ แต่พอดีเบียร์เป็นคนชอบทานแบบเครื่องที่ผัดด้วยนะคะ มันจะหอมนะคะ ท่านผู้ชม ตามเลยค่ะ ตอนนี้เบียร์ก็จะใส่ข่ากับตะไคร้ลงไปนะคะ ตะไคร้นี่ อยากจะให้เอาที่ตรงที่ส่วนอ่อนๆมันแค่นั้นเองนะคะ ท่านผู้ชม เพราะว่า เครื่องที่เราโขลกด้วยกันทั้งหมดเนี่ย เบียร์จะให้มันทานได้ทั้งหมดนะคะ ถ้าเกิดว่าเราเอาตะไคร้ที่ว่า มันแก่อย่างนี้ค่ะ แล้วก็เวลาเคี้ยวเกินไปกลัวมันจะติดคอนะคะ ตำต่อเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็โขลกพอประมาณนะคะ ไม่ละเอียดมากนะคะ คราวนี้ก็เอาหอมแดงใส่เข้าไป ขั้นตอนก็จะเยอะหน่อยนะคะ ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้เบียร์ก็จะเอาลงผัดแล้วนะคะ นี่คือรถด่วนนะคะ ที่เบียร์ล้างแล้วก็เอาไปนึ่งมานะคะ นี่ก็จะเป็นพริกที่เบียร์ไปโขลกด้วยกันมานะคะ ส่วนใบมะกรูดเราก็ไม่ตำนะคะ เดี๋ยวเราจะผัดด้วยค่ะ ตอนนี้ เราก็มาเอารถด่วน ลงกระทะได้เลยค่ะ เบียร์ก็จะมาบอกวิธีนะคะว่าทำไม เราถึงไม่เอารถด่วน มันจะแตกนิดนึงนะคะ ท่านผู้ชมคะ เบียร์ก็จะมาบอกวิธีนะคะว่าทำไมเราถึงไม่เอารถด่วนนะคะทอดทีเดียวเลยทำไมเราถึงต้องไปนึ่งก่อน การที่เราเอารถด่วนนะคะไปนึ่งก่อนเพราะเพื่อว่า ถ้าเกิดเราเอาตัวสดๆเรามาทอดแบบนี้เลยนะคะ มันคือถ้ามันแตกแล้วมันก็จะทำให้ไส้ข้างในค่ะเนื้อข้างในมันแตกออกหมดนะคะ เราก็จะไม่ได้ทานแบบรถด่วนแบบมันๆนะคะ ถ้าเกิดเรานึ่งแล้ว เราค่อยมาทอดกรอบแบบนี้นะคะ ถึงมันจะแตกก็เนื้อข้างในมันนะคะ จะไม่ออกหมดนะคะ เราก็ยังได้ทานรถด่วนที่กรอบมันอยู่นะคะ ท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ก็เหลืองมาแล้วนะคะ เบียร์ก็จะนำออกมาแล้วค่ะ ทำยังไงดีคะ ถึงจะเห็น เบียร์ก็จะ นี่นะคะ สำเร็จน้ำมันออกแบบนี้ หอมมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม รถด่วนนะคะ มีราคาที่แพงกว่าเนื้อนะคะ ขีด เม็ดละ80นะคะ ถ้ากิโลก็น่าจะเป็น800หรือเปล่าคะ <laughs> นี่ค่ะ เบียร์ก็จะเอาอย่าง เสด็จน้ำมันไว้แบบนี้ก่อน คราวนี้เราก็มาผัดเครื่องกันเลยนะคะ ใส่ลงไปแบบนี้เลยค่ะ สงสัยงานนี้มีจามแน่นอนค่ะ ผัดพริกเดี๋ยวกลิ่นพริกมันก็จะหอมนะคะ เพราะว่าในนี้มีแต่เครื่องสมุนไพรนะคะท่านผู้ชม มีพริกแห้งนะคะ มีกระเทียมหอมแดงนะคะ มีข่า มีตะไคร้นะคะ ส่วนใบมะกรูด เดี๋ยวค่อยใส่ลงไปค่ะ เริ่มหอมมาแล้วนะคะท่านผู้ชม คราวนี้เบียร์ก็เอาใบมะกรูดใส่เลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชม คราวนี้ก็เริ่มกรอบนะคะ เครื่องที่เราผัดลงไปก็เริ่มกรอบแล้วนะคะ หอมกรอบแล้วนะคะ เสียงเบียร์ก็เปลี่ยนแล้วนะคะ จามไปหลายรอบแล้วค่ะ ให้ใส่ชูรสเข้าไปนะคะ คราวนี้ก็ใส่รสดีนิดนึงนะคะ เติมซีอิ๊วขาวนิดนึงค่ะ เสียงเบียร์ก็เปลี่ยนไปเลยนะคะ ทีนี้ปิดไฟเลยนะคะ นี่นะคะ เราก็เอารถด่วนที่เราผัดทอดเอาไว้นะคะ เอาออกแล้ว ทีนี้ ไปสะเด็ดเอาน้ำมันออกก่อนค่ะ กรองนะคะ เขาเรียกยังไงคะ กรองหรือว่าสะเด็ดน้ำมันคะ โอ้โห ทีนี้เราก็มาดูหน้าตากันนะคะ ว่าหน้าตารถด่วนผัดทรงเครื่องหน้าตาเป็นยังไง อย่างนี้ค่ะ โอ้โห น่าอร่อยมากเลย หอมมากเลยนะคะ นี่ค่ะ โอ้โห นี่ น่าทานกันไหมคะ รถด่วนนะคะ ผัดทรงเครื่องนะคะ มาค่ะ ท่านผู้ชม นี่นะคะ เมนูของเราวันนี้ก็จะมีนี่เลยค่ะ ยกให้ดูชัดๆนิดนึง รถด่วนผัดทรงเครื่องนะคะ กรอบหอมมากเลยนะคะ ท่านผู้ชม ส่วนทางนี้นะคะ ก็จะเป็นทางอาหารเหนือๆ อาหารเมืองๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะมียำหน่อนะคะ ยำหน่อใส่น้ำปูนะคะ นี่ผักของเราก็มีหลากหลายอย่างนะคะ โห น่าทานกันไหมคะท่านผู้ชม นี่ตอนนี้เบียร์ไม่ต้องยกแล้วนะคะ <laughs> ทางนี้ก็เป็นไก่ใต้น้ำนะคะ แล้วก็มีแคบหมูอีกค่ะ มาค่ะท่านผู้ชม เราไปทานด้วยกันค่ะ ท่านผู้ชม มาอีกแล้วค่ะ ถาดใหญ่ๆนะคะ วันนี้รถด่วนผัดทรงเครื่องนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นอาหารทางเหนือหรือว่าอาหารเมืองๆนะคะ ท่านผู้ชม ก็จะเป็นหน่อยำใส่น้ำปูนะคะ นี่ก็แคบหมูอย่างหนึ่งนะคะ ทางนี้แคบหมูอีกอย่างหนึ่งค่ะ แล้วก็จะมีไก่ใต้น้ำค่ะท่านผู้ชม หอมมากค่ะ ซื้อมาเหมือนกันค่ะ ถุงละ20นะคะ เบียร์ขออนุญาตวางก่อนนะคะ โอ้โห หนักมากเลยค่ะท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็มาทำเมนูรถด่วนผัดทรงเครื่องนะคะ ให้ท่านผู้ชมดูกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากลองทำดู อยากชิมดูก็ลองดูนะคะ ทำไม่ยากค่ะ ทำกินได้ง่ายๆที่บ้านนะคะ ท่านผู้ชม สำหรับวันนี้นะคะ เบียร์ก็ขอฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งปิ๊งปิ๊งให้เบียร์ด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อๆไปของช่องของกินลำWanbearCh นะคะ ท่านผู้ชม สำหรับคลิปนี้วันนี้ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปต่อไปค่ะ